สวัสดีครับ วันนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการ ผ่าถังน้ำมัน รถมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Wave 100นะครับ เพื่อที่จะ นำมาใส่ Motor controller นะครับ คันนี้ผม จะแปลงเป็น รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ใช้ hub motor อยู่ที่ล้อหลังครับ ทีนี้ก็คิดว่า เราจะหาที่ ที่จะใส่ Motor controller เนี่ยนะครับ เอาไว้ตรงไหนดีที่ว่าสามารถกันฝนกันอะไรได้ ผมก็นึกว่า ไอ้ที่ถังใส่น้ำมันเดิมนี่แหละครับ น่าจะ ผ่านะครับ แล้วก็ นำมาใส่ Motor controller ได้นะครับ ก็ให้ช่างเขาช่วยผ่าให้ ก่อนที่จะนำมาผ่าเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือ ต้องถ่ายน้ำมันเบนซินออกให้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมว่านะครับ แช่น้ำไว้นะครับ ผมใส่น้ำไว้เต็ม2 คืนครับ2 คืน แล้วลองดมกลิ่นดูว่าไม่มีกลิ่นน้ำมันเบนซินแล้วนะครับ จึงจะให้ ช่างเขามาผ่า เพราะว่าเวลาผ่านี้จะมีประกายไฟฮะ ถ้ามีน้ำมันอะไรเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายกับคนผ่าได้ครับ ข้อนี้ควรระวังนะครับ อย่างน้อยๆต้องใส่น้ำทิ้งไว้ก่อน ใส่ให้เต็มนะครับ ทิ้งไว้ก่อนสัก2 คืน แล้วดูว่ามีกลิ่นน้ำมันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยครับ นี่นะครับมาถึงก็ให้เขาผ่าทั้ง4ด้านเลยครับ แล้วเราเว้นนิดนึงฮะที่ด้านหน้านะครับ เพื่อจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะ ใส่เบาะได้ฮะ จะได้ใส่เบาะเดิมนะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวฮะที่ด้านหน้าถังที่ใกล้ๆกับ ที่ใส่น้ำมันเดิมนะฮะ ส่วน ลูกลอยน้ำมันเราก็ถอดออกให้หมดครับ ถอดออกให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ เอามาดัดแปลงได้นะครับ ทุกอย่างก็ยังคงสภาพเดิม ตัวนี้ผมผ่าเสร็จนะครับ ก็พ่นสีข้างใน เพราะว่าข้างในเนี่ยยังไม่ได้มีการพ่นสี ผมก็พ่นสีเรียบร้อย ถ้าให้ดีนะครับพ่นสีกันสนิม1ชั้นก่อนนะครับ พ่นสีกันสนิม1ชั้นนะครับ แล้วก็ค่อยทับด้วยสีจริง ซึ่งอาจจะเป็นสีดำหรือสีอะไรที่เราชอบก็ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากเราผ่าแล้วนะครับ จะต้องลบเหลี่ยม ทุกด้านที่ผ่านะครับ ให้มนเพื่อที่จะได้ไม่บาดมือนะครับไม่คมไม่บาดมือเพราะว่าถ้าเราผ่าแล้วเราไม่ลบเหลี่ยมให้เรียบร้อยเนี่ยจะมีอันตรายได้เวลาเราเปิดอาจจะเผลอไป บาดนงบาดนิ้วเอานะครับตัวนี้ก็ต้องระวัง หน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผ่าแล้วเราก็ต้องเจาะรูเพื่อลอดสายไฟนะครับก็ผมนี่เจาะไว้2รูครับเป็นสายไฟ บวกลบนะครับ2รูนะครับ1รูนะครับ2เส้น1รู และก็ อีกรูหนึ่งนั่นก็เป็นสายไฟที่จะไปเชื่อมออกจาก controller นะครับไปเชื่อมกับ Motor นะครับอีก3เส้นฮะแล้วก็ สายไฟที่ออกไป ทาง เรือนไมล์ต่างๆนะครับออกไปที่คันเร่งก็จะออกที่รูนี้เลยครับ สรุปว่าผม เจาะรูไว้2รูนะครับเพื่อที่จะ ให้ สายไฟนะครับออกไปได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดฝาตรงนี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ ง่ายๆและก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่เราสามารถนำ Motor controller นี้นะครับนำมาใส่ที่ถังน้ำมันได้ฮะ เราจะให้ปิดเปิดได้นะครับก็ซื้อ บานพับขนาดเล็ก2นิ้วนะครับมา1อันนะครับอาจจะมาเชื่อมหรือว่ามายิงรีเวตก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปิดเปิด service ได้หรือว่าปิดเปิดในการทำงานอะไรได้นะครับ สบายๆนะครับก็เก๋ไปอีกแบบนึงครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากฮะ ทำตาม คลิปนี้นะครับ เราก็ สามารถมีที่ใส่ controller เก๋ๆนะครับดีกว่าเอามาไว้ด้านนอก ซึ่งก็เสี่ยงกับ โดนฝน โดนขโมยอะไรฮะ เราเอามาไว้ข้างในเลยนะครับไม่โดนฝนไม่โดนอะไรนะครับแล้วก็ไม่ร้อนฮะไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าเรามีรูระบายอยู่แล้วครับ รูระบายก็คือเป็นรูที่จาก ที่เติมน้ำมันเดิม1รูนะครับก็รูใหญ่แล้วก็อีกรูหนึ่งนั้นก็เป็นรู ที่ ใช้ ในการใส่ลูกลอยซึ่งเป็นรูเดิมนะครับก็มี2รูนะครับ ถ้าหากว่ารูเดียวพอนะครับไอ้รูเดิมที่เป็นรูเติมน้ำมันนะครับเราก็สามารถเอาฝาน้ำมันเดิมมาปิดได้นะครับ ถ้าหากว่าถ้าระบายความร้อนพอนะครับถ้าไม่พอก็เปิดไว้ถ้าพอก็ปิดไปเหลือรูเดียวครับ ง่ายๆครับลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนี่ก็ในภาพก็กำลังเจาะรูอยู่ฮะเจาะรูลอดสายไฟ รูเล็กๆข้างล่างฮะเป็นรูที่เอาไว้ยึด Motor controller นะครับเจาะรูเดียวพอเพราะว่าไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้วครับ ก็อยู่ข้างในนั่นแหละไม่ไปไหน นะครับ อันนี้ก็มาแต่งรูนิดนึงจะได้ไม่คมฮะจะได้ไม่คมไม่บาดสายไฟนะครับ ซึ่งเราอาจจะหาลูกยางอะไรก็ได้นะครับมา ใส่ไว้หรือหากว่าเราไม่หาลูกยางนะครับใส่สายไฟเสร็จแล้วเราก็เอาซิลิโคนนะครับ ลงไปปิดซะ ก็ดีครับสายไฟจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็ นี่ฮะเป็นวิธีการ ที่เราจะได้ สายไฟจะได้ไม่มีปัญหาในการ บาดกับเหล็กนี่นะฮะ ลองทำกันดูนะครับเป็นไอเดียหนึ่งที่เราสามารถ นำมาดัดแปลงกันได้ในงานมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้านะครับ คันนี้ผมก็เอารถ Honda Dream ฮะไม่ใช่ Honda Wave ฮะ Wave 100ตัวเก่าฮะซื้อโครงมา ก็ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนที่ซื้อมาเครื่องยังสตาร์ทติดอยู่ครับ ยังขับได้อยู่ เราก็มาถอดเอาเครื่องออกนะครับมา ใส่ Motor เข้าไป นะครับ จะได้วิ่งเป็นรถไฟฟ้าตัวนี้ผมใช้ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 30 แอมป์ เดี๋ยวจะมีคลิปในการ ดัดแปลงรถ อีกคลิปหนึ่งฮะ ค่อยๆทำเมื่อรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ สร้างที่ใส่แบตเตอรี่นะครับซึ่ง ผมจะเอาไปไว้ที่ด้านหลังนะครับที่บริเวณข้างเบาะหลัง ซ้ายและขวาครับ ข้างซ้ายก็36โวลต์นะครับข้างขวาก็36โวลต์แล้วก็ ต่อกันเข้า ให้เป็น72โวลต์ฮะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเอามาไว้ที่ปีกรถเดิมฮะปรากฏว่ามันใหญ่เกินไป แม้เราแบ่งออกเป็น2ลูกแล้วก็ยังเกะกะอยู่ดีครับ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามันจะพองออกทั้งซ้ายทั้งขวาฮะ ดูแล้วไม่น่าจะสวยแล้วก็ถ้าเราดัน ไปด้านหน้ามากนะครับก็อาจจะไป โดนล้อนะครับหรือว่าไปติดบังโคลนของล้อหน้า ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็มีอยู่ไม่มากฮะ ทีนี้ถ้าเราจะเอามาฝางนะครับเหมือนเครื่องเดิม ก็เกะกะฮะเพราะว่าจะลงไปอยู่ด้านล่างเลยแหละทำให้ ระหว่างพื้นนะครับถึงแบตเตอรี่ มีระยะ ห่างจากพื้นไม่มากก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเวลาเราขึ้น ฟุตบาทหรือว่า ไปที่ เนินนะครับตามหมู่บ้านอะไรนะครับก็จะมีปัญหากับแบตเตอรี่ได้ ก็คิดว่าเพื่อความปลอดภัยครับเอาไว้ที่ ด้านหลังนะครับที่เบาะคนนั่งนะครับเบาะคนซ้อนนะฮะ อยู่ที่ซ้ายฝาตรงนั้นนะครับทำเป็นกระเป๋าขึ้นมา ทั้งซ้ายทั้งฝา2ชิ้นนะครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่หย่อนลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝา ตัวนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดครับ แล้วก็ เรื่องน้ำหนักก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าสามารถถ่วงน้ำหนักได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ อยู่ตรงกลางนะครับของดุมล้อหลัง ก็จะไม่ทำให้ หัวเชิดขึ้นอะไร นะครับไม่น่าจะมีปัญหาตรงนั้นครับ น่าจะสบายสบายครับ เดี๋ยวรอนะครับเสร็จแล้วจะ ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางอีกครั้งนึงครับ คลิปนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เรา ดัดแปลง ถังน้ำมันนะครับให้เป็นที่ใส่ Motor controller นะครับ เป็นแนวทางนะครับซึ่ง เราก็มีหลายแนวทางที่ในการนำ Motor controller ไปไว้ตรงนู้นตรงนี้บางคนก็เอาไว้ใกล้แบตเตอรี่นะครับบางคนก็ไว้ ด้านนอกนะครับเพื่อ มีเหตุผลในการระบายอากาศดีขึ้นนะครับส่วนของผมก็ทดลอง นำมา เอาไว้ในถังน้ำมันดูนะครับ ดูว่าใช้แล้วจะมีปัญหา ความร้อนอะไรหรือไม่นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่า ไม่น่าจะร้อนขนาดหนักครับ น่าจะรอดนะครับ ส่วนนี้ในภาพนะครับก็เป็นฝาถังน้ำมันที่เราตัดออกมาฮะ แล้วก็เอามาลบเหลี่ยมนะครับเพื่อจะได้ ไม่บาดมือนะครับลบเหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ พอลบเหลี่ยมเสร็จเราก็พ่นสีนะฮะพ่นสีอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจะได้ ไม่เป็นสนิมไม่อะไรก็แล้วแต่ครับก็พ่นสีไปนะครับ หลังจากพ่นสีเสร็จนะครับเราก็นำมา ใส่บานพับฮะ ใส่กับบานพับ กับถังฮะเพื่อจะได้ปิดเปิดได้ครับ จะได้ง่ายนะครับในการดูแลในการ service ในการทำงานต่างๆตัวนี้เวลาเราเปิดเบาะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดขึ้นมาฮะเพราะเบาะอยู่ที่น็อต2ตัวฮะ2ตัวด้านหน้าฮะตัวนี้ก็แค่ปิดนะครับปิด Motor controller ไว้ไม่ให้โดนฝนโดนอะไรฮะ สังเกตดูฮะจะมีอยู่2รูนะครับรูน้ำมันกับรูลูกลอยน้ำมัน ผมว่า2ตัวนี้2รูนี้นะครับก็สามารถ ระบายความร้อนได้แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ Motor controller ครับ นี่กำลังเชื่อมนะครับบานพับ จริงๆยิง rivet ก็ได้ฮะยิง rivet แค่4ตัวก็อยู่แล้วครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ยิงนะครับก็ให้ช่างเขาเต็มเลย การแต้มก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะเพราะว่าบานพับบาง สังเกตฮะบานพับจะบาง เจ้าตัวใหญ่มาใส่ก็มันก็ใหญ่เกินไปฮะ ตัวนี้ขนาด2นิ้วก็20 บาทนะครับซื้อมา ก็ไม่เป็นไรฮะก็ ไม่ได้เปิดอะไรบ่อยๆนะครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวก็เชื่อมเสร็จก็ หินเจียสักหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆก็ ไม่มีปัญหาครับไม่ ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ เชื่อมใส่ข้อเจียเลยครับ ร้านนี้เป็นร้านผมใช้อยู่ประจำฮะ ตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือ ก็มีอะไรก็ให้เขาช่วยเชื่อมให้นะครับ ตอนนี้ก่อนเชื่อมก็อายุมากแล้วประมาณเกือบ80 ปีแล้ว ก็ทำไปสนุกสนุกฮะไม่ได้ คนทำไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับเพราะว่า อยู่ตัวมาละเขาทำ กันเหงาฮะ อยู่ที่ บ้านกันสองคนตายายเขาก็ทำอยู่ว่างก็ทำเรื่อยๆแต่ว่าทำงานมีคุณภาพครับ เข้าใจงาน เก่งฮะครับเข้าข้านว่าเก่งนี่นะครับเสร็จแล้วก็ แต่งอะไรนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ตอนที่ก่อนที่เราจะเชื่อมบานพับเราก็เชื่อมตรงนี้ล็อกเอาไว้เพื่อจะให้ ไม่บิดซ้ายบิดขวานะครับพอเชื่อมบานพับเสร็จเราก็เจียร์ออกนะครับ นี่ผมมาประกอบใส่ในรถ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็น hub motor ฮะ เป็น hub motor 72 โวลต์ฮะ นี่เป็นโครงฮะเป็นโครงของ Honda Wave นะครับ Wave 100ตัวเก่าฮะตัวนี้ก็เก่าแล้ว10 กว่าปีแล้วมั้งตัวเนี้ย ที่ hub ก็เป็นดิสเบรกครับ ดิสเบรก โช้คที่เห็นก็เป็นโช้คเก่าที่ได้มาตอนที่ไปซื้อโครงมาฮะเบาะก็เป็นเบาะเก่าอยู่ครับ พอมาพ่นสีโครง เป็นสีดำด้านนะครับอันนี้ก็แฮนด์นี่ก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ก็ซ้ายมือก็เป็นชุดดิสเบรกหลังฮะ ส่วนฝามือว่าจะใส่ดิสเบรกหน้านะครับก็สั่งอุปกรณ์มาแล้วยังไม่ได้เลยครับ นี่นะครับเนี่ยผมมาประกอบใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีด้านในเนี่ยเป็นที่วางนะครับ motor controller ครับ ตัวนี้รับได้ถึง 2,000 วัตต์ครับ แล้วก็ รับไฟสูงสุดได้ถึง 72 โวลต์ครับ ก็ สบายสบายลูกใหญ่ใหญ่ใช้ได้ฮะใหญ่ใช้ได้ สังเกตดู กับถังน้ำมันนะครับ ก็เหลือพื้นที่อยู่ไม่มากครับ ตัวนี้รับไฟได้ตั้งแต่ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ก็ได้เป็น auto ฮะ auto 48 60 72 84 ใช้ได้หมดครับ ไม่ต้องปรับอะไรฮะ ป้อนไฟแล้ว Motor controller ตัวนี้ก็จะปรับ auto หมด ไม่ต้องไปเซตว่าเราป้อนไฟไปกี่โวลต์กี่โวลต์ไม่ต้องครับ ก็สะดวกดีครับ สะดวกดี นี่นะครับ โครงสร้างคร่าวๆเนี่ยเป็นตามที่เห็นในรูปนะครับ เป็นโครงเก่านะครับ แต่ว่าไม่เคยผ่านการชนกันอะไรมายังทรงก็ยังดีอยู่ฮะโครงไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอ ก็ ถือว่าคุ้มครับ โช้คก็เป็นโช้ค ที่ติดมากับรถเดิมครับ แต่เป็นโช้คแต่งไปแล้วฮะเพราะเขาดัดแปลง ใส่กับดิสเบรกครับ เอาละครับก็ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม คลิปนี้นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางในการดัดแปลงที่ใส่ Motor controller นะครับ เราสามารถดัดแปลงมาใส่กับถังน้ำมันเดิมก็ได้ครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับกับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ